แล้วก็บริษัทเจ้าของรถเงิน
ครับ
เพื่อมาหามาตรการนะครับทำอย่างไรที่จะมีมาตรการที่ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเพราะทุกเรื่องเนี่ยก็เป็นความสนใจของประชาชนนะครับและเป็นผลกระทบต่อความเชื่อมั่น
ครับ
นะครับถ้าเกิดเหตุเพราะฉะนั้นก็เป็นความรับผิดชอบ นะครับในวันนี้จึงได้มีการฝึกซ้อมนะครับให้ตำรวจมีความพร้อมนะครับในทุกสถานการณ์ว่า
ครับ
ไม่ควรจะมีเหตุ
ครับ
ถ้ามีเหตุจะยับยั้งอย่างไรนะครับการดำเนินการจะเห็นได้ว่า หัวหน้าสถานีต้องไล่ตั้งแต่หัวหน้าสถานีจนถึงผู้ปฏิบัติระดับล่างเนี่ยจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ในการกระบวนการสั่งการนะครับในการก้าวสกัดจับตามที่ได้เห็นนะครับในวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนที่ทำตำรวจให้
ครับ
มีความพร้อมมีความมั่นใจนะครับในการที่จะทำงานต่อไปครับ
ครับ ครับเราอยากจะฝากเตือนบรรดาประชาชนแล้วก็บรรดาห้างร้านหรือว่าธนาคารยังไงบ้างครับถ้าเกิดว่าเราแผนมาซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีเนี่ยก็ให้ความมั่นใจกับทางผู้ประกอบการสักนิดนึงครับ
ครับก็เป็นข้อตกลงร่วมกันในที่ประชุมแล้วนะครับว่าการป้องกันหรือการช่วยกันที่ลดโอกาสนะครับ เวลาและสถานที่ที่มีความเสี่ยงที่คนร้ายจะก่อเหตุเนี่ยเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับเจ้าของสถานที่วันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากทางห้างอเมริกานะครับแล้วก็ทางธนาคารนะครับ
ครับ
ตลอดจนบริษัทรถขนเงินทุกฝ่ายจะต้องปฏิบัติและมีส่วนช่วยให้โอกาสที่การก่อเหตุจะต้องไม่มีนะครับจะต้องไม่มีซึ่ง ในวันนี้เองท่านผู้กำกับก่อนการฝึกท่านก็ได้ ประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัตินะครับข้อดำเนินการต่างๆเนี่ยท่านก็คงจะนำไปปรับกับแผนนะครับเพราะว่ามีข้อใดที่ต้องไปเสริมเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ตำรวจเองเนี่ยคงขาดเรื่องการฝึกไม่ได้นะครับการฝึกโดยเฉพาะการฝึกในสถานการณ์จริงนะครับอย่างไรเนี่ยก็จะต้องมีตัวปัจจัยอย่าง
ครับผม
ในแต่ละสถานการณ์ไม่เหมือนกันก็อยากให้สอบถามท่านผู้กำกับนะครับว่าเพิ่มเติมว่าท่านมองมุมมองของท่านวันนี้หลังจากที่ท่าน
ครับ ครับ
ประชุมสั่งการแล้วเนี่ยท่านมีข้อสรุปอย่างไรครับ
ครับ ครับครับเดี๋ยวเราไปติดตามกับท่านพันตุเอกสง่านะครับทีละสัญญานนท์นะครับซึ่งเป็นผู้กำกับสภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้ครับท่านนำกำลังพลมาซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับเป็นไงบ้างครับท่านครับ
ครับก็เป็นการกำหนดหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจเวลาเกิดเหตุเนี่ย
ครับ
เราจะได้รู้ว่าแต่ละคนมีหน้าที่อย่างไร
ครับ
เข้าจุดก้าวสกัดอย่างไรและเข้าปิดล้อมจับกุมโดยใช้ยุทธวิธีของตำรวจ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเราต้องอาศัยการฝึกซ้อมบ่อยๆเพื่อให้เกิดความชำนาญและเป็นตำรวจอย่างมืออาชีพนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้สำคัญนะครับซึ่งท่านผบ.ตร.ท่านใหม่นะครับท่านมีความมุ่งหวังว่าอยากให้ตำรวจนั้นเป็นตำรวจอย่างมืออาชีพ
ครับ ครับ
นะเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง
ครับ
นะครับการปฏิบัติหน้าที่จะไม่เกิดข้อผิดพลาด
ครับ
และจะได้มาซึ่งตัวคนร้ายและทรัพย์สินที่ถูกประทุษร้ายไปครับ
ครับก็คือว่าจากนี้ไป นะฮะทางตำรวจจังหวัดสมุทรปราการเองก็จะมีการซ้อมแผนนี้อยู่เป็นประจำเพื่อเป็นการซักซ้อมในการป้องกันและ เหตุการณ์ร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับก็คือการซักซ้อมแผนเนี่ย
ครับ
เราจะดูในแต่ละครั้งว่ามีอุปสรรคข้อขัดข้องอย่างไร
ครับ
เราจะไปเติมเต็มหลังจากนี้เราจะประชุมนะประชุมสอบถามปัญหาข้อขัดข้อง
ครับ
และจะเติมเต็มเข้าไปในแผน
ครับ
และในการซ้อมต่อไปเนี่ยมันจะสมบูรณ์แบบยิ่งกว่านี้
ครับ
นะซ้อมบ่อยๆทำให้เกิดความชำนาญและทุกคนจะรู้หน้าที่โดยอัตโนมัติครับ
ครับ ครับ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 อันนี้ก็คือ ท่านผู้กำกับสง่าแล้วก็ท่านรองนครพัฒน์นะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็มาอำนวยการในการป้องกันแผนเผชิญเหตุของจังหวัดสมุทรปราการครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่คุณปรีชาครับ
ครับนี่ทั้งหมดนี้เป็นแผนการป้องกันการฝึกซ้อมนะครับ เพื่อไม่ให้มีการปล้นรถขนเงินครับ มีอีกหลากหลายรูปแบบหลากหลายยุทธวิธีนะครับ เหตุการณ์จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจำลองนั้นจะเกิดความผิดพลาดอย่างไรก็ลองครับลองประเมินดูครับว่าที่ผ่านมาสักครู่นี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็วัตถุประสงค์นะครับในการฝึกซ้อมในสถานการณ์จริง ประโยชน์นะครับ สูงสุดเราต้องการให้ตำรวจมีความมั่นใจ และก็มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่นะครับจากที่ในการฝึกแต่ละครั้งนะครับในหลักการก็คือต้องให้มีข้อผิดพลาดนะครับข้อผิดพลาดน้อยที่สุด
ครับ ครับ
และต้องไม่มีการสูญเสีย
ไม่ว่าจริงหรือซ้อมไม่มีสูญเสียแน่นอนตรงนี้จะไม่ให้สูญเสียครับ
นะครับ ครับถูกต้องเราต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งประชาชนที่อยู่รอบบริเวณและแม้กระทั่งคนร้าย
ครับ
นะครับที่มาก่อเหตุก็ตามนะครับจะต้องไม่มีการสูญเสีย
ครับ
ถึงจะถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ได้สมบูรณ์นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็น บทสัมภาษณ์นะครับ หลังจากที่มีการซ้อมไปแล้วนะครับจากท่านรองผู้การจังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวมากับท่านผู้กำกับสง่านะครับ
ครับ
ว่ามีความคิดเห็นยังไงครับ
ครับครั้งนี้เป็นการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุครั้งแรก
ครับ
นะครับ เราถือว่าเราก็พึงพอใจในผลการปฏิบัตินะครับ จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะนำสิ่งที่เราฝึกซ้อมทั้งหมดนั้น ไปประชุมปรึกษาหารือกันว่ามันยังขาดตกบกพร่องอย่างไร และจะนำเติมเข้าไปในแผนเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์
ครับ
นะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมเนี่ยมันมีการผิดพลาดได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงแล้วไม่สามารถที่จะผิดพลาดได้
ครับ
ตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ
ครับเพราะว่าจะทำให้เกิดการสูญเสีย
ครับ
ใช่
ครับอันนี้แหละครับโรงพักระวังภัยถ้าหากว่าสภ.ใดหรือสน.ใดครับมีโครงการดีๆอย่างนี้เชิญเราได้เลยนะเราพร้อมที่จะลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะนำทั้งหมดมาเผยแพร่เพื่อเป็นการสร้างสังคมทุกอย่างให้สงบสุขและดีขึ้นครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกทั้งสองท่านมากเลยครับ
นะครับ ครับ
ครับแล้วก็โรงพักระวังภัย
สวัสดีครับ
ปรีชาศาสตร์สอนคุณเจรเดชนะครับลาท่านผู้ชมไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นสภาพศพนายหานณรงค์ยะหัวสาย1ใน2ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุปล้นร้านทองเยาวราชสาขา 8 ในตลาดบางปูนครโดยขับรถจักรยานยนต์มากับนายอานนท์แซ่ล้อก่อนขับรถมาจอดหน้าร้านและยิงใส่นายสมนึกจังพานิชอาสาตำรวจจราจรที่เฝ้าร้านดังกล่าวถึง4นัดจากนั้นเข้าไปชิงทองคำหนัก70 บาทและขับรถจักรยานยนต์หลบหนี ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างทองเยาวราชฮะซึ่งอยู่ในตลาดบางปูนครครับซึ่งเป็นจุดที่2คนร้ายครับเข้ามาปล้นร้านทองภายในร้านแห่งนี้ซึ่งคนร้ายได้ทองคำทั้งหมดไป 60-70 บาทครับ
เขายิงอาสาครับ
มือสาเข้ามาได้ยินเสียงปืนเราก็ปุ๊บหนีกันหมดแล้วเฮียก็หนีอยู่แต่อยู่นอกครับผมก็อยู่ข้างในผมก็วิ่งเข้าไปข้างบน
น้องเราอยู่ตรงไหน
ผมกำลังเขียนให้ลูกค้าจำนำจ่ายเงินเรียบร้อย2,500ปุ๊บจ่ายปุ๊บลูกค้าไปได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้งสามนัดเฮียอยู่เฮ้ยเฮียบอกเฮ้ยผมก็เลยวิ่งไปเลยวิ่งไปคือจะหนี
ครับที่เราเนี่ยปกติเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ไหมที่ห้างทองเรา
ถ้าเป็นเมื่อสมัย30 ปีที่แล้วเคยหลายครั้งอยู่เป็นลักษณะวิ่งราวทรัพย์ และปล้นทรัพย์ก็เคย
ปกติเนี่ยที่ผ่านมาพอเราเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้แล้วเนี่ยเรามีการป้องกันยังไงบ้างไหม
คือร้านทองนี่มันก็คงจะเหมือนธนาคารเพราะว่าการป้องกันนี่เราก็ไม่ทราบว่าเหตุแต่ก็พูดง่ายๆว่ามีแค่วงจรปิดแต่ผมว่าถ้าจะทำลูกกรงอยู่แต่กำลังคิดแล้วก็ไปติดต่อช่างแต่เขายังไม่มา
ครับ
ก็มาโดนซะก่อน
เฮียอยากฝากเตือนใครไหมที่เป็นร้านทองเหมือนเราควรป้องกันยังไงดีครับ
ก็เคยดูเหตุการณ์อย่างนี้มันก็มี โดนลักษณะเดียวกัน ก็ หลายรายอยู่ก็ เป็นห่วงว่ามันก็มีโอกาสเกิดได้เพราะว่าทองมันเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูง
ครับ
ครับ
เฮียอยากฝากอะไรไปถึงเขาไหมควรป้องกันหรือว่า
ถ้าถามว่าอยากฝากอะไรไหมก็คือถ้าทำลูกกรงมันก็น่าจะดีเพราะผมกำลังคิดอยู่ วันนั้นผมไปคุยกับช่างแล้วทีนี้ว่า เขาพอดียังไม่ว่าง ก็เลย ก็เป็น พวกกันอยู่ ก็เลยไม่ได้ว่าไปตามเขา
ครับ
ครับ
กล้องวงจรปิดก็เสียดายเสียใช่ไหม
ครับผม
เฮียคิดว่าพอต่อไปจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นแล้วเนี่ยเฮียจะป้องกันร้านทองตัวเองยังไงบ้างครับ
คือคงต้องทำลูกกรงแน่นอนครับเพราะว่า เราก็ไม่มี อะไรที่จะทราบได้ว่าเหตุมันจะเกิดยังไง แต่ถามว่าลูกกรงมีประโยชน์แน่ๆครับ
กล้องวงจรปิดเราจะติดเพิ่มอีกไหม
ต้อง ทุกอย่างต้องปรับใหม่หมดเลยเพราะว่าแต่ผมบอกตรงนะผมมาอยู่ที่นี่มันอากาศมันเค็มมันจะพวกทีวีพวกอะไรทุกอย่างมันจะมีปัญหาอยู่ตลอดเลย ครับผมพวกของใช้อะไรทุกอย่างนี่จะมีปัญหาเพราะว่าอากาศมันเค็มมากพี่
ตำรวจสภ.บางปูได้ตั้งด่านสกัดและขับรถไล่ล่าซึ่งคนร้ายได้มีการยิงปืนตอบโต้อยู่ตลอดตำรวจจึงตัดสินใจยิงปืนสวนเข้าใส่จนสุดท้าย1ใน2ผู้ต้องหาคือนายอานนท์แซ่ล้อถูกตำรวจยิงจนล้มลงจากรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บส่วนอีกคนคือนายหานณรงค์วิ่งหลบหนีเข้าไปในบ่อปลาของชาวบ้านก่อนตำรวจตัดสินใจวิสามัญเพราะผู้ต้องหาขัดขืนและดูจากพฤติกรรมคนร้ายน่าจะมีการเตรียมพร้อมมาอย่างดีเพราะคนร้ายใส่เสื้อเกราะขณะก่อเหตุรวมถึงพบปืนและเครื่องกระสุนขนาด 11 และ 9 มม. พร้อมกันนั้นยังพบอุปกรณ์เปลี่ยนป้ายทะเบียนรถในตัวผู้ต้องหาครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่คนร้ายครับได้มีการปล้นทองร้านทองเยาวราชสาขา 8 นะฮะก็ได้มีการหลบหนีมาตรงจุดนี้ครับก่อนจะถูกตำรวจสภ.บางปูวิสามัญจนเสียชีวิต1คนครับส่วนอีก1คนตอนนี้ทางตำรวจได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ
จากการตรวจชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ยคนร้ายสวมเสื้อเกราะทั้งสองคน นะครับอาวุธที่เตรียมมาก็มีเครื่องกระสุนพร้อม ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจ ส่วนอาสาสมัครนะครับที่ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงในเบื้องต้นเนี่ยได้ส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าแพทย์ช่วยชีวิตไม่ไหวเราได้เสียชีวิตเราจะได้ให้ความช่วยเหลือกับผู้บาดเจ็บและญาติพี่น้องต่อไปครับ
การปฏิบัติการของตำรวจในครั้งนี้สามารถนำทองกลับมาคืนเจ้าของร้านได้แต่ผลจากการก่อเหตุของคนร้ายทำให้นายสมนึกจังพาณิชย์ตำรวจอาสาที่เฝ้าจุดดังกล่าวเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งทางตำรวจจะมีการช่วยเหลือเยียวยากับครอบครัวตำรวจอาสาวัย 57 ปีรายนี้ต่อไปสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วรายงานครับ